ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่หอใต้ดินชั้นที่ 18 ก็ไปลุยกัน ชั้นที่ 18 ศัตรู 6 ดาว เลือดประมาณ 26,000 พลังโจมตีประมาณ 16,000 17,000 พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 3,600 กว่าๆ ก็ค่อนข้างครับผม มีสถานะซอมบี้ มีเพิ่ม cri มี stun มีกันเวท มีไฟฟ้าช็อตเร่ง turn จากเนีย มีกันกายภาพ แล้วก็ลด damage กายภาพผม มีอะไรอีก มีเพิ่ม critical มียิงเป้าหมายเดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ก็เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมปรับ passive ให้ตรงสายการเล่น ก็คำแนะนำตัวปัญหาในชั้นนี้น่าจะเป็นเนียผมควรจะมีตัวทะลุ buff จัดการหรือหาตัวเร่ง turn 3 turn เป็น1ตัวเพื่อจัดการกีพลังตอนเป็นร่างซอมบี้ผมจะได้จบเร็วๆเฮวิเนียก็เป็นหนึ่งปัญหาผมที่มันคอยตันหมู่ถ้าเกิดไม่เอาตัวกันสถานะมากับ skill ที่ค่อนข้างแบบว่าขจัด buff สาบเป้าหมาย <laughs> น่ารำคาญอยู่พอสมควรผมสำหรับ skill นี้ มันจะทำให้ buff จาก ตัวกันสถานะของเราเนี่ยมันหมดนะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดน skill นี้มาที่อาจจะมีงานงอกได้ครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับทีมนี้ว่าจะรอดหรือเปล่า เปิดมาก็คงไอ้กล้าเตะเหมือนเดิม ขอใช้เวลาคิดแป๊บนึงการออก skill โอเคไอ้กล้าเตะไปก่อน แต่กีพลังน่าจะยังมีชีวิตโอ้เตะกีพลังนะทีหนึ่งถือว่าดีมาก โอเค ดูสิว่าจะตายหรือเปล่า กี่ตัว ปรับโอเค เหลือ ใช้นี่ไว้ก็ได้ผม สับไป ตึบตึบตึบเบิร์นก่อมาก โอเค ไม่เป็นไรอยู่ สับไปแล้วโป้เร่ง turn โอเค ไม่เป็นไร ตึบ ตึบ skill มาก็ไม่เป็นไร ยังพอได้อยู่ มีการสถานะอยู่ เร่ง turn ไว้ ปรับ ตึบตึบตึบความจริงควรจะใช้ของไอ้ก้าผม มันจะได้มีเกต awake ขึ้นมาเร็วๆ ผมก็ลืมไปเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมยังทันอยู่สำหรับ turn หน้า ก็ถือว่าใช้เร่ง turn ไปก่อนเลยผม โอเค โดนล้างเป้า โดนตัวเดียวผมยังดีอยู่ ปรับ เตะเข้าไป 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 turn หน้าก็ไอ้กล้าเตะเคลียร์ น่าจะจัดการได้อยู่ ปึ๊บ สไลด์เข้าไป โคโนโฮลด damage มา โอเค damage ถึงแม้ว่าจะ drop ลงหน่อย แต่ก็ยังน่าจะพอได้อยู่ เพราะว่ามีS อยู่ damage มันค่อนข้างแรงอยู่สำหรับตอนนี้ ปรับ แถมติด critical บ่อยด้วยผม โอเค เหลือตัวสุดท้าย วับหมดหรือเปล่า โอเค สทอโต้กลับนะก็1นาที30วิ ดีหน่อยครับผมที่ LS มา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ boost damage ได้พอสมควร ถ้าไม่เอาตัว boost damage มาเนี่ยอาจจะลำบากเหมือนกันนะผมสำหรับชั้นนี้ ชั้นนี้ก็ยังสบายๆอยู่ผม1นาที30วิ <laughs> หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่50วิครับผม เพราะฉะนั้นชั้นนี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควร ควรจะเอาตัว boost damage มา ชั้นต่อไปชั้นที่19สตู5ดาว โอ้ ถึงแม้จะ 5 ดาวแต่เลือดก็ 25,000 กับพลังโจมตี 15,000 พลังป้องกันประมาณ 3,000 พอสมควร มีหลินหลินด้วย ถ้าตายเมื่อไหร่นี่มีปัญหาเลยผมสำหรับฝั่งเราสตูมี เขาเรียกว่าอะไร เผาไหม้ครับผม กับต้านความเสียหาย ค่อนข้างน่ากลัว มี stun แล้วก็เพิ่ม cooldown ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ผม แค่ stun อย่างเดียว แต่โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็แรงพอสมควรครับ การเพิ่ม cooldown มี กัน 5 เป้าจากโซอี้เพราะฉะนั้นเนี่ย skill 5 เป้าอาจจะต้องใช้ทะลุ buff ครับผมสำหรับตัวที่อยากจะลง มีตัวปัญหาตัวหนึ่งตัวของเฟียนเยี่ยนที่กันทั้งหมด2 turn แต่ยังดีผมเฟียนเยี่ยนเนี่ยเลือดยังน้อยผมยังพอเคลียร์ได้อยู่ มีซอมบี้อีกแล้วจากใบหลง2 turn <laughs> ต้องมีตัวเร่ง turn นะผมอย่างน้อย1ตัว เงื่อนไขของชั้นนี้คือเร็วกว่า3นาที แล้วก็จัดวางอสูรประเภทเวทลงในทีม1ตัว ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์นะผม เดี๋ยวเราดูกันพรุ่งนี้ดีกว่าว่าควรเอาตัวอะไรไป เหมือนเดิมครับผม ใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตามผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ YouTube เติมกำลังใจด้วยผมในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไป เจอกันนะผมพรุ่งนี้ โชคดีครับ <laughs>